เสียห่วงของมีอะไรเสียสมให้ดี
เวลายืมนี่ต้องเวลาใช้เขาสิคืนเนี่ยต้องซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิม
ต้องซ่อมให้ ไปส่งของหนึ่งร้านละมาแล้ว ไม่ใช่ไปส่งของเสียเขาใช้ตังเองไม่ดี
คือ
กับครอบครัว
คือในการในการช่วยเหลือกันใช้แรงงานก็ได้ใช้เครื่องมือช่วยเหลือกันก็ได้
ใช่
อืม
กับครอบครัวเล่าไม่ได้ ต้องเข้ามาเสีย เขาไม่ห่วงไม่สมให้
อ๋อ
เราต้องเสียตังเอง
แบบนี้ไม่ดี
ไม่ดี การเป็นครอบครัว ไม่เอา ยืมของ มีเป็นคนมีเงินใช้ด้วย
อืม
ยืมของมีของเสีย ไม่ส่งให้ ไม่มี เราขอแล้วยืมของนานแล้วบอกแล้วได้ โตน้ำยายเป็นหัวยายวันละร้อยห้าสิบ กระดานห้าร้อยบาทมา
ดีไหมนี่
ไม่เอา
ไม่เอา
เขาไม่เอา
เขาไม่เอา
ให้มาเร็วยืมคาดคาดใช้รถไถนาคาดธรรมดา
ก็ยืมกันได้
ไปมาเร็วยืมเขายืม ผมยังไม่ได้ทำหน้าเวลานี้
เหรอ
คาดมีแล้ว มาส่งคาด เวลาผมทำนาเองเอาคาดออกมา คาดนาไปไม่ได้ดูอู้มีโน้ตหายไม่มีโน้ตไม่มี เฝ้า ใช้โน้ตไทยไม่เป็น โน้ตไทย ติดต่อ ไม่มีตังใช้สำหรับซื้อโน้ตน้อยเดียว โอ้ กับก้อนแรกนี่ผมไม่มีเท ผมไม่เอา เพื่อนเห็นผมทำอะไรอยู่ตรงหน้าไม่มีของทำมาทำดี เขามี บอกเองบอกมาเอาของอยู่บ้าน กบมือเป็นไทยมือ เอามาตกตกโค แบบนี้ทำงาน แบบนี้ทำด้วยกัน
ด้วยกัน
แบบนี้ทำงานด้วยกันดี
ดี
ไม่ต้องเสียค่าตั้งค่าสำหรับค่าร่างมีด้วยเหมือนกัน
จะประหยัดเงินได้
อยากได้
เอาไว้ใช้อย่างอื่นที่จำเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเออแบบบางคนไทยชมดูฝรั่งขี้นก